ครับชาวลัคนาราศีกุมคลิปนี้เป็นคลิป ทำนายรายไตรมาสนะครับเป็นไตรมาสสุดท้าย ของเดือน68นะครับของปี68นะครับเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาคมปี68อ่ะ ของชาวลัคนากุมนะ ภาพรวม ของชาวลัคนาตุล3เดือนจะเหมือนกันหมดนะ ตุลาพฤศจิกาธันวาคมปี68เป็นช่วงเจองานเข้านะครับเจอสถานการณ์กดดัน ไม่ค่อยมีทางเลือก แต่อย่างไรก็ดีท่านยังพอรักษาตัวตนรักษาผลประโยชน์ไว้ได้แต่ก็ต้องหลีกเลี่ยงวาระซ่อนเร้นเอาไว้ด้วยนะครับก็ ถูกสถานการณ์บังคับนะครับโลกมันกลมแต่สังคมมันเหลี่ยมนะครับ แต่ว่าตัวท่านเองเนี่ย ก็รู้เท่าทัน เหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับไม่โกงนะครับไม่ต้องห่วงนะ งานนี้ท่านสามารถโต้ตอบได้แล้วนะจะต่างจากที่แล้วมาโอเค เพราะว่าดาวมันเป็นคู่มิตร ดาวเป็นคู่มิตรนะทำให้ชาวกุมเนี่ย พอจะโต้ตอบได้บ้างหรือเท่าทันสถานการณ์ได้มากขึ้น ก็ไม่ได้แย่นะครึ่งดีครึ่งร้าย เหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับไม่โกงนะส่วนการงานนะครับการงานเนี่ย ในช่วงตุลาคมปี68นะครับการงานจะราบรื่นขึ้นนะครับแต่เพื่อนร่วมงาน แต่เพื่อน ร่วมงานการเข้าสังคมเพราะเรื่องงานนะครับจะน้อยลงแต่มันก็ไม่วุ่นวายดีครับ เน้นแต่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆไปเรื่อยๆช้าหน่อย พอเดือนพฤศจิกายน68จะกลับมา งานจะกลับมา ยุ่งขึ้นเยอะขึ้นแต่ก็มั่นคงมีหลายฝ่ายเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในงานเยอะขึ้นนะครับ แต่ก็อย่างที่ว่านะครับมากคนมากความนะมากคนมากความนะ พอเดือนธันวาคมปี68นะครับการงานดีมีความก้าวหน้าความสำเร็จนะครับ ภาพรวมไตรมาสเนี่ย การงาน work มากนะในด้านการงานนะ พอเรื่องการเงินนะครับตุลาพฤศจิกายน2เดือนเลยนะปี68ตุลาพฤศจิกายนปี68ถึงจะมีเงินเยอะขึ้นนะครับแต่มักต้องจ่ายไปเพื่อแก้ปัญหาเพื่อการแข่งขันนะ ธันวาคมสิ้นปีธันวาคมปี68การเงินจะกระท่อนกระแท่นหน่อยมักใช้จ่ายกับเรื่องบุตรบริวาร เดี๋ยวเปิดไพ่ก็จะเข้าใจนะส่วนความรักนะครับความรัก3เดือนเหมือนกันเลยนะครับความรักจะไม่ค่อยโดดเด่นเรื่องความรักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะโฟกัสเรื่องงาน เงินปัญหาส่วนตัวมากกว่าส่วนเรื่องคู่ของท่านไม่ต่างกันนะครับคู่ของท่านก็ คนมีคู่นะคู่ท่านก็แบบวุ่นวายแต่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องส่วนตัวของเขาเองอ่ะต่างฝ่ายต่างจัดการปัญหาของตัวเองยุ่งวุ่นวายเรื่องของตัวเองนะ ส่วน คนโสดก็มีคนน่าสนใจเข้ามาบ้างนะครับเรื่องงานมีเจอเข้ามาบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเจอกันเพราะเรื่องงานอ่ะโอเคเรามาดูไพ่ผมบอกก่อนนะว่าไพ่ไม่ได้สัมพันธ์กับดวงดาวนะมันคนละศาสตร์กันเข้าใจไหมแต่ว่า ไม่อยากทำคลิปแยกเลยใส่เพิ่มเข้าไปไพ่ของท่านได้พระแม่โมหินี ใช่ครับพระแม่โมหินี อีกแล้วเหรอ นะครับไพ่พระแม่โมหินีนะครับ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆนะเป็นไพ่กลางๆนะเป็นไพ่แบบว่าตามสไตล์ดวงดาวเลยของท่านตอนนี้ดาวท่านเสมอตัวนะครึ่งดีครึ่งร้ายนะแบบมันมีทั้งดีทั้งร้ายแต่ว่า โดยภาพรวมแล้วเสมอตัวไพ่ใบนี้เขาบอกว่าไงไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเรื่องงานอะมันจะเป็นช่วงที่มันมีการต่อรองผลประโยชน์จะเห็นไหม มีคนรายล้อมเห็นไหม มากคนมากความมีการต่อรองผลประโยชน์หน้าที่การงานโอเคเลยนะไพ่ใบนี้บอกหน้าที่การงานโอเคเลยเพียงแต่ มันเวลาทำงานกันแล้วอ่ะมันมีเรื่องการที่ต้องมาตั้งต่อรองผลประโยชน์นะแล้วมีวาระซ่อนเร้นตัวท่านเองก็ต้องดูว่า พอมีการต่อรองผลประโยชน์อ่ะ มันก็ต้องมีการได้เปรียบเสียเปรียบใช่ไหมเนี่ยมันกลางๆอ่ะอยู่ที่ท่านจัดการยังไง เหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับไม่โกงแต่ถ้าใครจริงใจมาแล้วก็จริงใจกลับนะครับ มันมีเรื่องของวาระซ่อนเร้นมีเรื่องของผลประโยชน์นะครับมันมีการต่อรองกันนะครับหน้าที่การงานดี ดีดีเลยแต่ว่ามันก็มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวไงเนี่ยมันเป็นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของตำนานกวนเกษียรสมุทร เป็นเรื่องของ เทวดากับอสูรเนี่ยแบ่งปันผลประโยชน์กันนะครับ ส่วนเรื่องเงินนะครับเรื่องเงินเนี่ยไพ่ใบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆดวงดาวแต่ว่าไพ่ใบนี้มันบอกว่าถ้าท่านเป็นบริวารคนอื่นหรือเขามีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเป็นบริวารผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือท่านเรื่องเงินนะครับแต่ทางตรงกันข้ามถ้าท่านเป็นฝ่ายผู้ใหญ่ซะเองนะครับท่านจะต้องเสียเงินเสียทองให้บุตรบริวาร มันอยู่ที่ว่าท่านอยู่ตำแหน่งไหน แล้วไพ่ใบนี้มักจะได้มาเสียไปกับเพศตรงข้าม ท่านอาจจะได้เงินจากเพศตรงข้ามและท่านก็อาจจะเสียเงินเพราะเพศตรงข้ามด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นเรื่องความรักนะเป็นเรื่องความรักนะแต่ถ้าเป็นเรื่องโดยภาพรวมนะผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือท่านนะครับแต่ถ้าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านต้องไปช่วยเหลือบริวารต่อนะครับอยู่ที่ว่า สภาพแวดล้อมหรือว่าคนที่ท่านคุยด้วยอยู่สถานะไหนนะ เรื่องเงินนะมันกลางๆเห็นไหมมันกลางๆมีได้มีเสียนะครับ ส่วนเรื่องความรักความรักเป็นโอกาสทางความรัก เขาเรียกว่าโอกาสทางความรักมักมาพร้อมกับความหลงนะครับ ความรักเนี่ย ถ้าเป็นคนมีคู่เนี่ยหรือว่าคบกันมานานจะเป็นช่วงที่ โดดเด่นความรักสุขงอมนะครับเขาหลงท่านรักท่านหลงท่านนะครับเป็นช่วงมีเสน่ห์นะครับ มีเสน่ห์แต่ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยจะเห็นว่ามีคนมาลายล้อมไปหมดเลยเห็นไหมครับคนโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามาสนใจท่านเยอะมากนะครับแต่ โอกาสทางความรักเข้ามาพร้อมกับความหลงครับมันมี ตัวเลือกมันเยอะมันมีคนที่ไม่ดีเข้าปนปะปนเข้ามาด้วยคนที่ไม่ใช่ก็มี ไม่ใช่เขาเข้ามาหลอกท่านนะแต่เขาไม่ใช่ไงเป็นคนที่ไม่ใช่นึกออกไหมแต่เขาพยายามทำตัวเป็นคนที่ใช่พยายามเป็นคนที่ท่านชอบทั้งที่เขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอ่ะ พยายามที่จะ คล้ายๆว่า เอาผักชีโรยหน้าเงี้ยเพื่อที่อยากเข้ามาอยู่ในชีวิตท่านทั้งที่เขาอาจจะไม่ได้คนแบบนั้นอย่างเงี้ย นะครับความรักมันมีทั้งมาพร้อมกับโอกาสทางความหลงนะครับมีทั้งคนจริงใจแล้วก็มีคนเข้ามาหลอกด้วยนะครับคนโสด แต่ว่า ณดวงดาวตอนเนี้ยหรือตัวไพ่เองมันก็บอกว่าตัวท่านเองก็พอดูออกแหละ นะครับตัวท่านก็พอดูออกมานั่นแหละแล้วท่านก็มีเสน่ห์ไงท่านก็มีเสน่ห์ท่านเขาก็ มันยังไงดีอ่ะท่านก็เลือกได้อ่ะ ท่านก็เลือกได้แหละแต่อย่าเลือกผิด เท่านั้นเองเท่านั้นเองหรือจะรอดาวเสาร์มันย้ายก่อนก็ได้นะครับ ท่านอาจจะบอกว่าไพ่ใบนี้อีกแล้วเหรอใช่ครับ อีกแล้วเหรอนะครับยังไงชาวลัคนาราศีกุมก็ไม่ได้หนักหน่วงมากนะ หนักหน่วงมากผมมองว่าเสมอตัวเสมอตัวไพ่ใบนี้ก็บอกว่าตามสภาพนะครับเหลี่ยมมาก็เหลี่ยมกลับนะครับ มีตัวเลือกเยอะ แต่ท่านก็เลือกได้ไงท่านก็พอดูออกนะขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ พิจารณาจากไพ่ใบนี้นะแล้วก็ ตัดสินใจทำอะไรก็ระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วยนะครับใครจริงใจใครไม่จริงใจถ้าดูออกมันก็ผ่านสถานการณ์นี้ได้ง่าย มันอยู่ที่ว่าท่านดูออกไหมว่า ใครจริงใจใครไม่จริงใจ เหตุการณ์นั้นเป็นเรื่องของความจำเป็นหรือมีวาระซ่อนเร้น ผลลัพธ์มันอยู่ที่เจ้าชะตาเลือกถ้าท่านเลือกได้เลือกถูก ไพ่ใบมันก็จะออกมาดี ขอให้โชคดีครับชาวลัคนากุม สิ้นปีแล้ว